ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา ถ่ายคลิปลงเล่นๆนะ อันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะลงด้วย เล่นเฉยแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยมาถ่ายคลิปเลยนะ เราเล่นเป็น Smiley Face นะ วันนี้ลองวันนี้ลองใส่หูฟังดูไม่รู้ว่ามันจะ เสียงเบาหรือเปล่านะ หลุดอีกแล้ว หลุดตลอดเลย เราก็จะ ตัดไปด้วยนะ อ๋อแต่วันนี้เพื่อนเราต้องไป support นะ คือแบบ ตัวถ่วงเวลาไม่โดนไล่แต่ไปแต่ไปฆ่าตัวแบบตัว support อะ แบบนี้งงมากเลย ก็ก็ไม่แปลกหรอกเราปั่นอยู่ข้างบนเนาะ เขาไปปั่นอยู่ข้างล่างก็โดนจับไป รอบนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าผีพายนะ ผีพาย แล้วก็วิ่งมา มี ใครวะลูก้าเหรอ เฮ้ยนักคริกเก็ต แบบอันนี้แบบจริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ได้โอวัลตินชิบหายแล้วโอ้ย โอเคครับตอนนี้ผมก็จะจุกนะ ผมบอกเลยว่าผมเป็นนักจุกระดับประเทศเอาไอ้ฮาชิบหายแล้ว เราให้ว่าถ่วงเวลาไว้เราเรามาเรามาฮิวก่อน มันมาแล้ว เราเราจุกก่อนเฮ้ย เราถ่วงเวลา มันมาแล้วว่ะ เราจะพาเพื่อนเพื่อนหนีก่อนนะ เหมือนจะสลัดหลุดแล้ว ยังไม่หลุด แล้วจังหวะนี้น้ำหอมโดนไปแต่ก็ยัง ฮิวกลับมาได้โอเคเราต้องพาเขาไปที่ปลอดภัยก่อน มานี่เราฮิวนะ ขอฮิวตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่า hunter ไปไล่ตรง ตรงกลางๆแล้วทุกคน เราถ่ายคลิปเรียวๆนะทุกคน ไม่เหมือนกับเออช่องบางช่อง เฮ้ยคลิปนี้เสียงดังไปเปล่าวะ เออ คงไม่ดังไปหรอก เดี๋ยวนี้น้ำหอมโดนจับ ไปอีกฟากหนึ่งเลยไม่เขาจุได้ได้ไกลจังวะ คริกเก็ตก็ยังจะรอ รอซับ ไม่รู้อะไปแล้ว แล้วตัวนี้ไม่ทันโอ้โหไม่ทัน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  เราควิกเก็ตโดนไปอีกคน ตอนนี้เราไปปั่นดีกว่า ตอนนี้ถ้าไม่ปั่นก็ไม่รอดแล้ว เพราะว่าเพื่อนเราล้มแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำหอมไปช่วย น้ำหอมก็โดน ไอ้ห่าเอ้ย รอรอ อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน เอออุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป อุ้มไปนู่นอุ้มไปนู่นมาช่วยแล้ว โอเคโอเคอุ้มไปนู่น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  ไปไปไปมานี่ ไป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  ไปช่วย มาแล้ว ลูกผู้ชายบันดี โรยโรย รอซับก่อนนะต้องรอซับก่อนอยู่นี่เว้ย มันตามมาเลย มันพังก่อน มันไม่ลิงหมดแล้วลิงหมดแล้ว ลิงหมดแล้วลิงหมดแล้วไปแล้วกัน อุ้ยไปเลย เธอแล้วช็อกเรียบร้อย จุกได้หนึ่งเครื่อง กับฮิวได้สามกับฮิวได้สองคน เว้ย ตอนนี้ ทุกคนขึ้นขีดแดงหมดแล้ว เรียบร้อย รอคนมาช่วย ตอนนี้คิกเก็ตมาคิกเก็ตมา จะเอาไงจะเอาไง จะเอาไงจะเอาไงปัดไม่โดนไม่โดน จังหวะเนี้ยต้องรอน้ำหยดหยดหมดก่อนอะตอนนี้เขาสามสิบเนาะ รอรอ คือ ตอนเนี้ยไม่มีใครมาช่วยเลย โอเคมาตอนนี้ปัดหนึ่งช่วยสอง เอ้า คิกเก็ตล้มเตรียมเตรียมช่วยเลยเตรียมช่วยเลย เอ้า โอ้ไม่ โอเค โอเค เอาฮะหมดขีดแล้วเหรอ เออจบแล้ว